สวัสดีเพื่อนๆมื้อนี้อาหารเช้าง่ายๆของปานาเด้อ วาฟเฟิล กินแบบนอร์เวย์ เนยเนย เนยทาขนมปัง ที่นี่เขากินอย่างเงี้ย บ้านเรากินเป็นขนมหวานเนาะ ทาเนยปุ๊บแล้วก็ใส่ เอ่อแล้วโชว์หน่อย แพงแพงอูดยี่ห้อเนี้ยอูดก็คือชีสนะ ยี่ห้อเนี้ยแพงมากเลย โปะอย่างนี้ แล้วก็กินแบบนี้ <laughs> ถ้าคนไทยก็จะ ใส่ แยมข้างบนวันนี้ อาหารเช้าก็จริงนะ แต่ว่า กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ เก้าโมงสี่สิบห้าถึงว่าหิวเพราะว่า เป็นเวลาที่กินที่ทำงาน ป้าทำวัฟเฟิลก็เลย ทำเสร็จพอดีก็เลย อืม กินซะหน่อย อร่อยอยู่นะ ทำเสร็จเมื่อตะกี้เนี่ย